เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เช้าวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันก็ยังพามาที่อุทยานบุญนิยมนะคะ มาอยู่ที่ด้านหลังเลยค่ะ มาอยู่เบื้องหลังเบื้องลึกนะคะสำหรับเทศกาลกินเจที่อุทยานบุญนิยมค่ะ ก็มาเจอนะคะ มาเจอนักบวชชาวอโศกหรือว่าท่านสิกขมาศนะคะ ที่มาช่วยเป็นที่ปรึกษาดูแลบริเวณนี้ โดยเฉพาะญาติโยมค่ะ ทั้งญาติโยมเก่า แล้วก็ญาติโยมใหม่ ซึ่งยอมรับนะคะว่างานเนี้ยบางทีญาติโยมที่มาช่วยงานเนี่ยเราก็ไม่รู้จักจริงๆ เพิ่งมารู้จักไม่กี่คนที่อยู่ในนี้ก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับสิกขมาศกล้าข้ามฝันนะคะ เจริญธรรมค่ะท่าน นมัสการค่ะท่าน ภาพรวมเป็นไงบ้างคะปีนี้
เออ ภาพรวมงานเจปีนี้ปกติเนี่ยเราจัดต่อเนื่องกันมานานนะเราหยุดไปห้าปี <laughs> ช่วงโควิดเนาะน้ำท่วมโควิดอะไรก็ขายเล็กๆน้อยๆปีนี้จัดใหญ่ เต็มเต็มที่เลยก็ไม่คิดเลยนะว่าญาติธรรมศิษย์เก่า มาช่วยกันเต็มที่ <laughs> เออที่ไม่เห็นหน้ากันมาหลายปีนะก็กลับมาแล้วก็ขนข้าวขนของขนผักขนอะไรมา มากันทุกคนเลยนะเห็นเยอะมากเลยดูเนี่ยคน คนผลิตเนี่ยเยอะจริงๆแล้วก็คนกินก็เราก็นึกว่าห่างมาห้าปีเขาก็จะลดลงเนาะ อ้าวก็กลับเต็มมือเต็มไม้มากันนะเต็มโต๊ะเออดีนะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยนั่งกินนะสงสัยติดเชื้อโควิดมาเนาะ ซื้อซื้อเราเห็นโต๊ะบางทีอาจจะว่างนะแต่คนซื้อกลับเนี่ยเยอะมากเลยนะมันก็เลยทำให้ คนทำเต็มไม้เต็มมือนะสนุกนะมีงานเต็มมือก็สนุก แล้วเราก็รู้ว่ามันมีประโยชน์มีได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ให้รอดได้เนี่ย ถ้าถ้าโลกเรานะ รักสัตว์นะแล้วก็ช่วยเหลือด้วยการตัวเราไม่กินเนี่ย แล้วก็ช่วยคนอื่นไม่กินได้เนี่ยที่เรามาทำคือเราเราไม่กินเนื้อสัตว์มานานแล้วไม่กินมาเป็นสามสี่สิบปีก็มีเนี่ยแล้วเรามาช่วยคนอื่นไม่กินเขาสะดวกอ่ะเขามาถึงก็ซื้อไปซื้อไปเขาสะดวกใช่ไหมมันเป็น เป็นการเอื้อเฟื้อชีวิตสัตว์อ่ะเราทำอาหารขายเนี่ยมันเหมือนเราไม่ได้ช่วยสัตว์นะไม่เห็นจะไปอุ้มสัตว์รักสัตว์ดูแลเลยเลยแต่นี่แหละเราช่วยทั้งชีวิตเขาเลยนะแล้วก็ไม่เลือก สัตว์ประเภทไหนในทะเลบนบกบนฟ้าช่วยทีเดียวเสร็จเลย ช่วยชีวิตเขารอดเพราะว่าเขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกัน เราคงได้ฟังพ่อครูพูดถึงสัตว์เขาก็มีสิทธิ์ในชีวิตเขาเหมือนกัน สัตว์ก็กลัวตายเหมือนกันสัตว์ก็อยากจะสบายอยากจะอิสระเหมือนกันเขาเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ย คนเราก็น่าจะให้โอกาสชีวิตเขานะไม่น่าจะเบียดเบียนฉะนั้นถ้าเราทำได้เช่นเรากินมังสวิรัติหรือกินเจได้เนี่ยก็ที่ไหนมีก็ช่วยกันตั้งใจกินทำไม่ได้ก็ทำเอาเองซื้อของแห้งซื้อออนไลน์อะไรก็ได้ ทำให้เราได้ปลดปล่อยชีวิตสัตว์หรือว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆอย่างอุบลนี่ก็มีร้านมังสวิรัติก็สบายไปแล้วจังหวัดอื่นๆก็เช่นกัน และญาติธรรมก็เหมือนกันนะมีโอกาสที่จะได้ไปช่วยงานเจที่ไหนใกล้ที่ไหนนะไปทำเลยนี่ยังอยู่อีกหลายวันอยู่อีกห้าหกวันน่ะเนาะช่วยกันทำต่อ ต่ออายุของพุทธศาสนาด้วยศีลข้อที่หนึ่ง ด้วยด้วยโอกาสถ้าเป็นชาวอโศกเขาเรียกว่าบุญมายาวุธหมายเลขหนึ่งเราต้องให้ชีวิตให้โอกาสสัตว์ทุกตัวแล้วก็พวกเราก็จะได้มีโอกาสทำงานที่มีประโยชน์ทำงานที่ดีๆแล้วก็สนุกค่ะได้เจอญาติสายเดียวกันสนุกมากเลยสายเดียวกันก็คือสายเสียสละแล้วก็ไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวลำบากเต็มที่นะตื่นกันแต่ดึกแต่ดื่นเก็บเห็ดตั้งแต่ตีสองเงี้ยโอ้เต้าหู้ทำไปที่เต็มที่ไอ้ที่เนี้ยที่ต้องใช้คนเยอะสรุปอีกหน่อยว่าทำไมคนงานเจใช้คนเยอะถั่วงอกก็ต้องเพาะเอง มะพร้าวขูดปอกคั้นเอง เอ่อเต้าหู้ทำเองเห็ดปลูกเองผักเก็บเองจากต้นมัน มันต้องใช้คนเยอะถ้าเป็นร้านทั่วไปนะมาหั่นก็จบละซื้อตลาดมาก็หั่นของเรานี่โอ้แล้วปีนี้ผักไร้สารพิษมะละกอนี่ฟิตเอาไว้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะมันฟิตไว้เป็นตู้คอนเทนเนอร์มันก็ต้องปอกต้องหั่นต้องสับก็เลยใช้คนเยอะก็บุญนะกุศลมีดีที่ญาติธรรมมาด้วยกันเยอะขอบคุณทุกคนนะทั้งคนกินคนช่วยกันทำและคนที่ส่งใจดูก็ตั้งใจทำที่บ้านตัวเองนะคะขอบคุณค่ะ
มาคะตอนนี้นะคะทั่วโลกเขากำลังมีมีปัญหาในเรื่องของสงคราม ทั้งปาเลสไตน์อิสราเอลหรือว่าแม้กระทั่งยูเครนรัสเซียเราในฐานะคนไทยหรือว่าในจุดนี้ค่ะเราจะช่วย เราจะช่วยยังไงกับสงครามครั้งนี้ทำใจยังไงหรือว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
จุดนั้นเป็นจุดร้อนเนาะ กลางนรกกลางพายุแห่งความทุกข์ทรมานเนี่ย เราอยู่จุดหนึ่งเป็นจุดที่เย็นตอนนี้จุดเราเย็นที่สุดแล้วอ่ะเย็นที่สุดสบายที่สุดอะถ้าเราขืนปล่อยใจสบายสบายเราจะต้อง ช่วยคนใกล้ก่อนแล้วว่าเมื่อช่วยคนใกล้แล้วคนมีกำลังขึ้นเดียนว่าถ้าประเทศไทยนะเดินตามพระเจ้าอยู่หัวรอเก้านะปลูกกินปลูกอยู่แล้วก็มีป่ามีบ้านมันก็ยังดึงทั้งฝนนะทำให้ร่มเย็นนะไม่พอนะ ถ้าเราทำเต็มที่เต็มที่ถ้าคนไทยตั้งใจทำเรื่องอาหารเหมือนพ่อครูบอกนะ ต่อไปเราอาจจะต้องส่งอาหารไปให้ก็ได้แล้วคนบางทีนะใช้กรรมเสร็จเนี่ยเขาจะได้มาเกิดที่ดีๆนะเราทำที่ดีๆไว้แผ่นดินดีๆไว้เนี่ยเขาจะได้กลับมาเกิดที่ดีๆบ้างหรือว่าเราก็ส่ง ข้าวของอะไรมันทำได้หมดแหละแล้วแม้แต่คนมันดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน่ะ มันก็จะไม่เป็นคนแบบนั้นหรอกนะคนที่แบบโหด แก้แค้นกันนะเมื่อคืนติกมาก็ดูจนดึกเลยนะโอ้โห อิสราเอลกลับไปล้มอีกทีโอ้โหมันมากมาย ความแค้นมันช่วยกันไม่ได้หรอกความแค้นไม่ได้ช่วยโลกนี้เลยความแค้นทำให้โลกนี้บรรลัยแล้วเราจะเป็นคนที่อโหสิไม่มีความแค้นทำที่ตัวก่อนเลยถือว่ามันจะขยายเอง ถ้าคนไทยคนเอเชียนี่ทำได้เยอะๆนะ แผ่นดินมันก็เย็น